สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับตำนานอาหารป่าเหมือนเดิมนะครับ นี้เรามีเมนู
เมนูอะไรครับ
คั่วนกครับคั่วนก
นกอะไรครับพี่
คั่วนกกระทาครับนกกระทาได้นกกระทามาสามตัวครับแต่ว่าผักเต็มถาดเลย
โอ้ ใช่ครับ
ไม่รู้จะกินหมดไหม ก็เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมี
มีอะไรบ้างครับเชฟครับ
มะเขือครับมีมะเขือมีกะเพรามีใบชะพูแล้วก็มีมะเขือพวง แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเครื่องแกงครับนี่นี่พริกแห้งหอมแดงกระเทียมนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวรอชมขั้นตอนการทำนะครับ
ครับผม
ติดตามนะครับ มาเตรียมเครื่องแกงกันนะครับ ตำเครื่องแกงก่อน หอมแดงครับ
หอมแดง
แดงแรงฤทธิ์
ขอหอมหน่อยครับ
ไปหอม หอมแดงสักสักสาม
ขอหอมหน่อยครับ
สักสามหัวน่าจะโอเค อย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตามใจเย็นมา
อ๋อเหรอครับ
ถ้าตำต้องตำพริกก่อนนะครับ
โอเค
พริกจะละเอียดยากหน่อย มันต้องใช้พริก เป็นขั้นตอนแรก กะประมาณสัก ครึ่งขีดนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค
ทำได้ยังครับ
เอาตำรอได้ครับตำรอได้
ครับผม
กระเทียมครับกระเทียม
อือหือ
กระเทียมใช้กระเทียมไทยนะครับจะหอมมากครับ
น้ำตาไหลเลยครับพี่ครับ เจอหอมครับ
ต่อไปจะหั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ตะไคร้ครับ ตะไคร้นี่ถ้าเกิดเราหั่นละเอียดหน่อยเนี่ยมันจะตำง่ายหน่อยนะ อย่าให้ฟงครับเอ็มอย่าให้ฟง
ใส่เลย
หัวข่านะครับ หั่นเล็กๆก็จะตำง่ายครับ แขกรับเชิญมาแล้วครับ
ทีมงานเราก็มาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับ ชึบปึ๊บ ผมใช้อิมุโอะตำใบมะกรูดไปสักส่วนหนึ่งนะครับมันจะหอมครับ ฉีกเลยหอมนะใบมะกรูดนะ
หอมครับหอม ขอหอมหน่อย
ชึบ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  สูตรเด็ดของเราเราก็จะ ทำการ ใส่กะเพราไปตำด้วยนะครับ มันจะหอมครับ นะครับ เผาครับ
ใส่เลย
ตำด้วยนะครับ แล้วก็พริกไทยเราที่จะตำไปด้วยนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้ไม่ใช่สูตรมั่วนะครับ
สูตรจากไหนครับเชฟ
เจ้าคุณ จากเจ้าคุณปู่ครับ
โอเคครับ
เจ้าคุณปู่ให้สูตรมา
ปึ๊บ โอ้โห ตูดและถวยแน่นอนครับ
อีกอ่ะ ขนาด เฮ้ยหอมแล้วเครื่องแกง
ได้แล้วครับ ต้องใส่เกลือไหมครับ เชฟครับ หรือว่าไม่ต้องครับ
ไม่ต้องใส่ครับ ไม่ได้เอาเกลือมาครับ
ต่อครับ
อ่า ต่อไปผมจะสับนกนะครับ ก็ให้ เอ็ม โอ ตำเครื่องแกงรอนะครับ เสร็จทันกันพอดีนะครับ โอ้ ตัดขานกออกนะครับ ที่เหลือสับทั้งหมดทั้งตัว
ได้ อาจจะยาว
ทำจังหวะสามชาตินะครับ
ตึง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 
เอาไปเอาไปเอาไปละเอียด ส่วนใหญ่ครับไปไป
โอ้ย หมดแรงครับ
ตอนทำกินนี่ เสียงดังยังกับทหารนะครับ ตอนทำงาน อ่อนแรงเหมือนทำคนทำกายภาพนะครับ
เขาบอกว่าไงนะ
อ๋อ บอกว่าไง
นกอะไรนะพี่
นกกระทาครับนกกระทา นกอะไรเล่นนกอะไร ฮะเล่นอะไรเตรียมมาเตรียมมาเปล่า
ไม่ได้เตรียมเลย
เตรียมมา
ว่าจะเล่น
เดี๋ยวอยู่ก็ถามว่านกอะไร
คิดไม่ออก นกกระทา กระทาที่เขาเล่นเดินกีฬาสีอะพี่
อันนั้นคาถา
อ๋อกระทา อ๋อ
ห้าห้าบาทสิบบาท
แป้ว
ต้องอัดนานมากๆถึงจะขึ้น อืมยังไม่ยังไม่ขึ้นเมื่อกี้นี่แล้วมันจะ
โอ้กระทะใหญ่นะเอ็มนะ ครับ แน่นอน เด็ดแน่นอนใช่ไหมครับ
เด็ดแน่นอนครับวลีเด็ดแน่นอน
ได้เด็ดแน่นอนครับ
เอาละเอียดมากไหมครับ เชฟครับ
อ่าพอแล้วครับ พอได้แล้วครับ ตำพริกไทยไปเนี่ยจะทำให้เผ็ดร้อนแรงมาก
ใช่ไหมครับ
พี่จะตั้งเวลา
ผมจะสับนกให้ละเอียดเลยนะครับ
จัดไปครับ
ระหว่างผมสับนกอยู่เพื่อนๆก็ subscribe ไปในตัวได้ครับ
สับสับสไครต์
subscribe คือกดติดตามพวกเราไงครับเอ็ม
อ๋อเหรอครับ
ไม่ได้ไปสับตะไคร้หลังบ้าน
ครับ อย่าลืมเลียกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
กดกระดิ่งครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่หมาครับเลียกระดิ่ง นี่ขมิ้นนะครับลืมเกือบลืมไปเลย
โอเคครับ
สมุนไพร สมุนไพรใส่ทุกอย่าง
เอ๊ ลืมใส่ใจไปครับ เออ
ใส่ใจกันในกระทะเหรอ
นะครับ
นกยังสดอยู่นะครับเนี่ยยังมีเลือดอยู่เลยแดงๆนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมดูนะครับ
ไม่ใช่เลือดเชฟใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเดี๋ยวโป้ยังไม่หายครับ
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
ยังอยู่ครับ เอาก่อน
ติดใจนะครับ
อ่านกผมสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเชอพลูใส่ตอนไหนครับ
ใบชะพูเดี๋ยวหั่นใส่นิดหน่อยครับ
อ๋อครับ
จะหอม จะหอมมันอ่อมหอย ปึ๊บ
อ่อมหอย อยากให้เราทำ กับข้าวอะไรก็บอกได้นะครับ
โอ้ไม่ทำให้เขากินได้
ได้สิ
อ่าหั่นพริกรอดีกว่า เฮ้ยมันจะต้อง ชึบ
เราก็จะใส่ก้านไปด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่
เอ้ยเราจะเอาใบทิ้ง
อ๋อ
ก้านมันหอมก็ใส่ก้านลงไป
อ๋อนะครับ ก้านสเลด ไม่ใช่
ก้านไอใบสเลด
อ๋อ
ไม่ถามโบ๊ทอ่ะ
ไม่ถามโบ๊ทเลย เนี่ย อันนี้แห้งเงี้ยหอมมากเลยเนี่ย
ขอ
พี่
ชามชามแล้วก็ใส่ใส่น้ำมาสักในถ้วยชามที่จะหั่นไป
พี่ทำไม
เออเพิ่งเพิ่งนั่ง
ทำไมครับ
มีเรื่องจะบอก
ว่าไงครับ
ห้ามโกรธกันนะ
อ๋อ
ไปยกเตามา
อ่า
จะผัดแล้ว
โอ้ของแท้
ไปยกเตามา เอาละครับผมก็ทำก็อยากทำการย้ายเขียงออกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่ยังไง
เฮ้ยทำไมมันต่ำข้างหนึ่งครับเชฟเนี่ย
มะเขือพวงแช่น้ำก่อน ตอนแรกมันก็ไม่พวงหรอกแม่ค้ามาทำเป็นพวงเห็นไหมเนี่ย
ใช่ไหมครับ
มะเขือใช่ พวงละสิบบาท
พวงอะไรจ๊ะ
พวงมะนาว ตอนนี้กระทะก็ร้อนได้ที่นะครับ จะทำการคั่วนกแล้วนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอนะครับ
นก นกนี้ไปเดินกีฬาสีมานะครับ
ช้อนอยู่ไหนเอ็ม
ช้อนเหรอครับ
ฝั่งนู้นนะ โอ้โหน้ำมันร้อนจัด สูตรเดิมนะครับคั่วให้พริกแกงหอมๆก่อน เดี๋ยวพอน้ำปลาใส่ ครบเลยนะครับ ว้าว สูตรเราก็เหมือนเดิมนะครับนกกับพริกแกงก็จะเท่ากันนะครับ
ครับผม
ไม่เผ็ดไม่กินนะครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนนะ
ใช่ครับเสียงได้เลยครับ
เราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะครับ
หิวน้ำกินน้ำก่อน
พอให้พริกแกงไหม้กระทะเราก็จะใส่ พริกยังไม่ใส่นะครับวางไว้เฉย นกลงไป
ไป
อร่อยแน่นอนครับ ฉุนแล้วครับฉุนแล้วครับ ใส่นกลงไปแล้ว
โอ้ย
รวนครับ
เผ็ดไปสามบ้านแน่นอนครับ
รวนครับ แปดบ้านเอ็มขอน้ำล้างครกหน่อย
ได้ครับแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวรอน้ำล้างครกสักแป๊บ
มาแล้วครับน้ำมาแล้วครับ
เออตอนเอ็มน้ำล้างครกใส่เลยครับใส่เลย ปลึม
เยอะใส่เลย
มาแล้วครับ พอครับใส่เยอะเยอะไปหน่อยครับ น่าจะดูก่อนครับ
ไม่ทันแล้วครับ
มึงล้างอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
ไม่เป็นไรพี่มันแห้งพอดี
ต่อไปเป็นแกงนก เป็นแกงนก ไปคัดก่อนเลยรอน้ำแห้งก่อน
เธอมาช้าไป
กูก็ลืมดูเมื่อกี้
เต็มโคก
ต่อไปเป็นแกงนกนะครับ
โอเค
ดูเอ็มมันใส่น้ำเยอะครับ ใส่ใส่น้ำล้างครกของไอเอ็มโอไปใส่เยอะไปหน่อยครับแต่ว่าก็ก็ดีนะงวนๆนะ
โอเคครับ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ก็ไม่เยอะมากนะพี่น้ำเนี่ย
เริ่มสุกแล้ว
โอ้
ถ้าเยอะท่วมกระทะไปแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับโอ้โหสีสันเริ่มมาแล้วนะตอนนี้
แล้วมันมันก็ท่วมหลังนกไปแล้ว
ผมจะใส่ เครื่องปรุงนะครับ อ่าเป็นผงปรุงรสครับผงปรุงรส ไฟดีมากนะไฟแรงมาก
โอเคครับ
ใส่เยอะก็จะเค็มครับ
ครับ
ใส่เบาๆทีเด็ด
โอเค นี่ครับทีเด็ดอยู่นี่ครับ
ของการใส่น้ำปลาครับ
อ๋อครับ
ต้องใส่ข้างกระทะนี่
เพราะว่า
พอมันไหม้กระทะปั๊บมันมีกลิ่นหอม
อื
ของน้ำปลาครับ
ม
ผงนัว
ใส่น้อยอร่อยน้อย
ผงชูรสครับ
ใส่เยอะ อร่อยเยอะครับ
อย่าไปใส่อย่าไปใส่เยอะอย่าไปใส่เยอะไม่ดีครับ มันจะบดของเขา นี่
ใส่ ใส่นั้นด้วยสิพี่ของหวานด้วยดิ
ของหวานแล้ว
น้ำตาล
ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลหน่อยนึงครับ
โอเค
เพื่อปรับรสชาติให้มัน smooth นะครับ
โอเคครับ
ต่อไปผมใส่มะเขือเลยนะครับ
อืม
มะเขือสุกจ้ะ
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ครับ มะเขือกับพริกไทยอ่อน ใส่ไปเลย
อืม ว้าว
แล้วคั่วนก
น่ากินมากเลยครับเชฟครับ
คราวนี้น้ำน้ำน้ำที่เราใส่น้ำล้างครกไปนะครับ
อ๋อครับ
มันจะมีรสชาติของเครื่องปรุงที่กลมกล่อม แล้วมันจะซึมเข้าไปในเนื้อของมะเขือนะครับ
อืม
ถ้ามันซึมมากๆมันจะเหงานะครับ
อ๋อครับ
ไปเลยไปเลย
ห้าบาทสิบบาทเชฟเขาก็เล่นนะครับ
เลยไปเลยไปเลย
ผัดเลย
ผัดภูกระดึง นี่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 น้ำเริ่มแห้งแล้ว เราต้องการให้มันมีน้ำหน่อยนะเพราะมันจะชุ่มๆนะ
คลุกคลิกคลุกคลิก
มะเขือมันจะแบบ ดูดน้ำเข้าไปครับ มันมีหลอดอยู่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ
พริกแดงใส่ได้เลยนะครับ
โอเค
ชึบชึบว้าสีสันเป็นไง
สีสัน
อีกา
น่ารับประทานครับ
โอ้นั่งแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
อ่า คอแห้งบ่อยมากเลยครับช่วงนี้ครับเชฟครับ
ไปเติมนี่แล้วก็ไปล้างจานให้ด้วย
อ๋อ ได้ครับ
เดี๋ยวตักใส่ไม่สวย
โอเคครับ
โอ้ขัวนกไก่สิเซ็ตแล้วนะครับนี่ขัวนก ดีดีนกนี่ ต่อยแน่นอนครับ มาดื้อมาดื้อ
อยู่บ้านที่เก่า
กินน้ำกันดื้อ ตอนนี้น้ำยังไม่แห้งมากนะครับแต่เราก็จะไม่ให้แห้งมากนะครับเดี๋ยวเราใส่ผักลงไปมันก็จะแห้ง สวย นี่ครับมี ใบมะกรูดครับใบมะกรูด ใบมะกรูดใบชะพูครับ สูตรใหม่สูตรเด็ดของเชฟเองนะครับ แล้วก็ใบกะเพรา ใส่ไปเลยครับ เป็นกะเพราแดงครับแต่มันสีม่วงครับผมก็ไม่เข้าใจ เอ็มกะเพราแดงไม่สีม่วงวะเอ็ม
ใช่ครับ
อืม
ใส่หมดเลยครับเชฟ
พอแล้วครับพอแล้ว
โอ้ย
มันจะไม่เห็นเนื้อนกครับ
เสียดายของ ใส่ข้างหน่อยไป
มันก็พอดีนะ นี่ งวนเลยนะ
น้ำลายไหลแล้วครับเชฟครับ
งวนเลยนะงวนเลยงวนเลยนะ งวนเลยนะ โอ้ ทีมงานเก็บภาพนิ่งนะครับอันนี้พอแล้วนะครับอย่าให้ใบกะเพรามันดำมากครับโอเคมาตักใส่จานแล้วครับโอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายภาพนิ่งในจานเลยนะ ลองโดนมือนะเอ็ม คั่วนกครับคั่วนก
มันน่ากินซะเหลือเกิน
คั่วนกเซ็บๆเหรอ
ครับ อยู่บ้านคือเก่า
โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อย อ๋อ
นี่นะครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นครับเสร็จสิ้นการทำคั่วนกนะครับ
ช่างน่ากินซะเหลือเกิน
ชิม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 
มาเด้อมาเด้อ
ชิมกันนะ เราพริกไทยนะ
สักหน่อยนะ
มันร้อนนะเอ็ม
เป็นยังไงครับเชฟ
อืมอร่อยมากรสชาติพอดีเลย
ใช่ไหมครับ
อืม
นี่นะครับ
ขนาดเมื่อกี้ไม่ได้ชิมนะ
อืม จังไงนะ
อืมเนี่ยปล่อยคำ
ได้ครับ
เกลือเลยนะ
ผมว่าน่าจะลวกปากอ่ะ มะเขือ
อืม
เป็นไง
ลวกปาก อร่อยอร่อย
อืม
งั้นตะกล้องชิมดิ
ได้ป่ะ
โอ้ชิมไหมกล้อง
ชิม โอ้ร้อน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  อืม อร่อยครับอร่อย สุดยอด
เออโอเค เอ็มเดี๋ยวเอาน้ำมาอุ่นลูก
อืมอร่อยครับอร่อยครับ
เดี๋ยวไป
เชฟตำนานครับ
โอ้เผ็ดร้อนได้ใจกินน้ำแป๊บนะ
ครับ อร่อยมากเลยครับ อื้อหือ
ตอนนี้ <coughs> อาหารที่อยู่บนท้องฟ้าเราก็เอามากินแล้วนะครับนกนะครับคั่วนกเดี๋ยวอยู่ใต้ดินก็ต้องมี
ใช่ครับ
ปลาไหล
โอเค อื้อหือ มาครับมาครับ
ไม่ได้
ผัดเผ็ดนกครับอร่อยมากเลยครับ
เออคั่วนก
อ๋อคั่วนกเหรอ
อืม พริกไทยร้อนแรงครับ
อืม
คั่วนกกระทาครับอร่อยมากมายครับ
ครับ
เผ็ดร้อน แซ่บแน่นอน ก็
อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ
อี พี นี้ก็จะขอลาไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ